เจลีกนี่เตะถี่ยิบเลยนะครับสุดสัปดาห์กลางสัปดาห์สุดสัปดาห์ครับเอาละครับเปลี่ยนอีก2คนครับครบโควต้าครับธีรศิลป์ แดงดาลงมาแล้วครับ แล้วก็ฮิราคุ นารุโอกะอีกคนนะครับลงมา
ลงเล่นเจลีกนะครับใน
มูซากะทุ่ม ธีรศิลป์เล่นกับมูซากะทุ่มมาซูซูกิ ให้มาธีรศิลป์พลิกยิงแล้วตีไข่แตกได้จากธีรศิลป์ แดงดาครับโอ้ตูจุดประกายความหวังให้กับทีมซีเอสพาวครับ
ส่งหน้าทีมชาติไทยครับธีรศิลป์ แดงดาครับเนี่ยครับรับบอลจากซูซูกิแล้วยิงมาให้ธีรศิลป์จับ1จังหวะแล้วยิงทันที ทางด้านของอูกินะครับ เสา2ตรงนั้นนะครับรับบอลจากซูซูกิเจ้าตัวจับ1จังหวะแล้วยิงลอดขาแนวรับ
เอาละครับหายเจ็บกลับมาวันนี้ได้ลงนารุกิขึ้นมาต่อบอลเล่นกับธีรศิลป์จะคืนไปที่นารุกิโดนเคลียร์เป็นบอลทุ่มของทีมซีเอสพานะครับ เพราะว่านิชิสวะออกไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นเชตะ มูซากะ ธีรศิลป์ โกโตะ เล่นกับธีรศิลป์เอาตัวบังไว้ธีรศิลป์คืนกลับมา แม่เลอร์จะสวนนะครับ เอนโดโดนสอยจากข้างหลัง ธีรศิลป์นะครับแม่ ตามลงมาเล่นเกมรับแล้วก็ตัดฟาวนะครับ
ชอบจังหวะที่เขาเสียบอลนะครับธีรศิลป์
เป็นอารากินะครับที่พามาครับทด4นาทีครับ
ครับ
ทีแล้วนะครับ ผู้ตัดสินเป่าจบเกมการแข่งขันครับ ตามตีเสมอไม่สำเร็จครับ
และสมาโดอินาทีที่32นะครับส่วนคนนี้ครับ ธีรศิลป์ แดงดา
6นัดติดต่อกันนะครับ เกมที่ IAI Stadium นิฮงไดระนะครับที่เอสพาวแพ้คาชิมะแอนเลอร์ไป1ประตูต่อ